สวัสดีครับ ร้านผู้ใหญ่ออดไม้เก่านะครับผม นะครับ วันนี้เราเอาบ้านมาส่งลูกค้าที่ อำเภอลำปลายมาศนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้ก็มาทั้งหมดนะครับ 4 คันนะครับผม ครับมีมาทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ เดินทางมาถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังประกอบตัวบ้านนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับผม แล้วก็ห้องโถงนะครับ ส่วนระเบียงส่วนห้องน้ำนะครับ ยังอยู่บนรถอยู่นะครับผม แล้วก็จะมี ระเบียงนะครับ ระเบียงด้านข้างตัวบ้านแล้วก็ซุ้มนะครับผมซุ้มนั่งเล่นนะครับแต่ตอนนี้ยังอยู่บนรถอยู่นะครับ แต่กำลังไล่ ประกอบ ตัวห้องนอนกับห้องโถงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับ ครับตอนนี้ก็ประกอบส่วนที่เป็นห้องโถงเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ประกอบ ส่วนที่เป็นห้องน้ำกับห้องครัวนะครับผม นะครับ ส่วนซุ้มนะครับผม กับระเบียงนะครับ จะมาอยู่ ตรงนี้นะครับผม นะครับก็จะสไลด์เข้ามานะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ประกอบ ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้านะครับผม อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ ตอนนี้ก็กำลังไล่เก็บรายละเอียดอยู่นะครับผม อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทางขึ้นบ้านนะครับผม นี่ครับมีบันไดชานพักแล้วก็มีปีกคุมบันไดนะครับ อันนี้ดูรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มนั่งเล่นนะครับผม นะครับก็จะมีทางขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ด้านข้างเป็นซุ้มนั่งเล่นนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตัวบ้านนะครับ อันนี้จะ ติดสระเลยนะครับผมนะครับ มองบรรยากาศสระน้ำนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านจั่วนะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าตัวบ้านซุ้มจะอยู่ด้านข้างนะครับผม นะมองบรรยากาศสระน้ำนะครับ รับบรรยากาศชิวๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวให้เขาเก็บรายละเอียดนะครับ ใกล้จะ 100% แล้วครับผม ก็คือ เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก็บรอยขีดข่วนครับ เก็บรูตะปูนะครับ รูลูกแม็กอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ทาสีอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม เกือบจะ 100% แทบ 100% 99% นะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆตัวบ้านแล้วก็รายละเอียดภายในตัวบ้านอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็เก็บรายละเอียดเสร็จหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆตัวบ้านนะครับ อันนี้ด้านนี้จะเป็นด้านหน้านะครับผม ก็รับบรรยากาศนะครับ ริมสระน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มนั่งเล่นนะครับผมด้านข้างตัวบ้านนะครับ ผนังนี่ก็เก็บเสร็จหมดแล้วนะครับผม นะครับเป็นงานเฟียมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับผม อันนี้ด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ความสูงของเสานี่จะอยู่ที่ เมตร 20นะครับ อันนี้ก็กำลังดีเลยนะครับผม ด้านล่างก็สามารถผูกเปลได้นะครับ อันนี้ให้ดูลอดครับ ครับลอดล่างก็ดูถี่นะครับผม แข็งแรงนะครับ รัดคอล่างนี่เรารัดคู่นะครับผมครับ อันนี้ลูกค้าต้องการเสาความสูงประมาณนี้นะครับ เพราะว่าก็ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับ ในอนาคตต่อไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ส่วนทางขึ้นนะครับ อันนี้ลูกค้าให้ขึ้นทางระเบียงด้านข้างนะครับผมครับ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้น ระเบียงด้านข้างตัวบ้านนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะมี ประตูก่อนขึ้น บันไดชานพักนะครับผม นี่ก็เป็นบันได ขึ้น3ขั้นนะครับ อันนี้ขึ้นมาตรงชานพักนะครับ ด้านบนก็ทำปีกคุมบันได เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ครับขึ้นมาตรงชานพักนะครับ ก่อนขึ้นบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ประตูนะครับผม ครับ โอเค เปิดประตูขึ้นมาตรงนี้จะเป็นพื้นที่ระเบียงนะครับผม ครับ อันนี้ก็ ฝั่งขวามือจะเป็นลูกกรงนะครับ นะครับ ระเบียงด้านหน้านี้จะอยู่ที่ 1.50 เมตรนะครับผมคูณ9 เมตรนะครับ ลึกไปด้านโน้นนะครับผม ด้านบนก็มีระบบไฟนะครับตีฝ้า เก็บรายละเอียดเสร็จหมดแล้วนะครับผม ก็เหลือเฉพาะลงเงาพื้นอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ขัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ เดินมาทางระเบียงครับ ฝั่งขวามือจะเป็นทาง เข้าห้องโถงนะครับผม ซ้ายมือก็จะเป็น ซุ้มนั่งเล่นนะครับ ตรงระหว่างทางเชื่อมนะครับ เราก็ เก็บรางน้ำอย่างดีนะครับผม ตรงนี้จะมีรางน้ำนะครับ แล้วก็เก็บมอบนะครับ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยหมดนะครับผม ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ของซุ้มนั่งเล่นนะครับ ก็จะมีเก้าอี้เป็นแบบตัวยู นะครับ ตอนนี้ก็ขัดพื้นแล้วนะครับ ก็เตรียมที่จะลงเงาพื้นนะครับผม นะครับด้านบนก็เก็บรายละเอียดเสร็จหมดแล้วนะครับ มี ตีฝ้ายกหลุมนะครับ เป็นแบบใยแมงมุมนะครับ แล้วก็มีระบบไฟนะครับผม ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในตัวบ้านนะครับ เข้ามาตรงนี้จะเป็นพื้นที่ห้องโถงนะครับผม อันนี้เขาลงเงาเสร็จแล้วนะครับ เป็นพื้นไม้มะค่านะครับ สวยงามมากนะครับ ด้านบนก็ ตีฝ้าเก็บรายละเอียดเสร็จหมดแล้วนะครับผม แล้วก็มีระบบไฟนะครับ ฝ้าในห้องโถงนี่จะ ตีแบบ ยกหลุมขึ้นแล้วก็ตีเรียบนะครับผม นะครับ รายละเอียดด้านในนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ 100% แล้วนะครับผม นะครับขนาดของห้องโถงนะครับ จะอยู่ที่ 3.50 เมตรนะครับผมคูณ7 เมตรนะครับ ก็มีทั้งหมด2ห้องนอนนะครับผม เดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องแรกนะครับ ห้องนอนห้องแรกนี่ ก็เก็บรายละเอียดเสร็จหมดแล้วนะครับผม นะครับ รายละเอียด ด้านบนนะครับผมตีฝ้าเป็นใยแมงมุมนะครับ แผงเฟียมก็เก็บรายละเอียดเสร็จหมดแล้วนะครับ สีที่ใช้นะครับคือลูกค้าเน้นเป็นสีใสแบบด้านนะครับผมคือไม่ได้ลงเงานะครับ อันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ บานหน้าต่างก็จะเป็นแบบเลื่อนสไลด์นะครับผม อันนี้ลูกค้าก็เพิ่มเติมมุ้งลวดเข้ามานะครับ ครับรายละเอียด สวยงามครับผม พื้นก็ลงเงาเสร็จแล้ว เงาวับนะครับดูลายนะครับ อันนี้ลายมะค่านะครับสวยมากครับผม ขนาดของห้องนอนห้องแรกนะครับจะอยู่ที่3เมตร50คูณ4เมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ครับอีกหนึ่งห้องนอนนะครับผม อันนี้ ก็เก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ ฝ้าด้านบนก็ ยกหลุมนะครับตีเป็นแบบแปดเหลี่ยมนะครับผมใยแมงมุมนะครับ สวยงาม ครับผนังเฟียมนี่ก็เก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ ครับ ก็เฟียมก็ดูสวยงามนะครับผมเป็นเฟียมแท้นะครับ แนวเข้าเดือยสลักนะครับ ครับสลัก เข้าริมนะครับผม นูนนอกนูนในนะครับฝั่งนี้เป็น แบบไหนอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับผมเป็นเฟียมแท้นะครับ ไม่ใช่เฟียมหน้าเดียวนะครับอันนี้เป็น เฟียมสองหน้าครับนูนนอกนูนในนะครับผม นะครับพื้นไม้มะค่านะครับ สวยมากนะครับผมขนาดของห้องนอนห้องนี้นะครับจะอยู่ที่3เมตร50คูณ3เมตรนะครับผม ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ข้างด้านหลังนะครับ จะมีประตูออกนะครับผม ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ห้องครัวนะครับ นะครับ ก็เก็บรายละเอียดเสร็จหมดแล้วนะครับผม นะครับตีฝ้าเรียบนะครับ ห้องครัวบานหน้าต่างก็เป็นแบบบานเลื่อนนะครับผม ภายในห้องครัวนะครับ จะมีห้องน้ำนะครับ อันนี้ห้องน้ำเราก็ ปูแผ่นกันน้ำหนา 20 มิลนะครับ แล้วก็กรุด้วยสมาร์ทบอร์ดนะครับผม ส่วนสุขภัณฑ์นะครับเดี๋ยวลูกค้าไปต่อเติมต่างหากนะครับ ขนาดของห้องน้ำจะอยู่ที่ 2 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับผม ส่วนห้องครัวนะครับ ก็ขนาดนะครับ 2 เมตรคูณ 5 เมตรนะครับผม ครับก็เป็นพื้นไม้มะค่าเหมือนกัน ครับดูลายนะครับ เวลาลงเงาแล้วนะครับผม จะไม่กลบลายไม้นะครับ เวลาเราลงนะครับ อันนี้คือจะโชว์ลายไม้สวยมากครับ ครับ อันนี้ก็เป็น รายละเอียดภายในตัวบ้านนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ 100%นะครับผม ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจนะครับก็ แวะเข้ามาดูงานเราได้นะครับ เรามีฐานผลิตอยู่ที่ นครสวรรค์นะครับผม แล้วก็มีสาขาที่ชัยนาทอีกหนึ่งสาขานะครับ ถ้าอยากเห็นงาน รายละเอียดของงานก็แนะนำมาที่ฐานผลิตนะครับ ผมที่นครสวรรค์นะครับ ฐานผลิตจะตั้งอยู่ ติดกับอบตพระนอนเลยนะครับผมถ้า search ใน Google นะครับ Google Map นะครับ พิมพ์คำว่าผู้ใหญ่ออดไม้เก่านครสวรรค์นะครับ ก็หมุดก็จะมาตรงเลยนะครับผม ครับ โอเคครับ
ตอนนี้นะ
ตอนนี้ก็ กำลังลง เก้าอี้พนักพิงนะครับผม นะครับเดี๋ยวเขาจะไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ
แหละกลมล่างอะมันทำเสาล่างได้ป่ะ ตั้น ไหนมาจะได้ไม่ต้องมาอันนี้ไง